โอ้โห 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 แล้วห้วยกระทิง ว่าจังซั่น โอ้ สวยจังเลย บรรยากาศสวยๆ ป่าดงคงไพรยั่งยืน
มีระฆังด้วย
อือหือ มีดอกไม้ด้วย เออ มุมนี้สวย น่าจะถ่ายภาพนิ่งได้ โอเค โอเค สวัสดีครับ มาเที่ยวครับผม อันนี้คือระฆังเงินกับทองเหรอ
ไม่ ระฆังเหล็ก
มีน้องวัวด้วย ควาย หันหน้ามาหน่อยเร็ว ให้วิดีโอ
เอา เคยลงเพอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ไม่ได้ถ่ายรูป มุมสูงจ้า ห้วยกระทิง สวยจังเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อค่ะ เราก็จะลงไปข้างล่างกันค่ะ ว่า เอ๊ะ ข้างล่างเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงเขากันเลยจ้า โอ้ย หวาดเสียว หวาดเสียวจังเลย <laughs> วิวที่จังหวัดเลยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ สวยเนาะ อลินมากี่ครั้งก็ประทับใจค่ะ เอาเสียงลงหน่อยลูก มาแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว
ได้เงินค่าท่องเที่ยวเยอะเลย
เอา เราก็ขี่รถเลยไปเด้ ไปแพใหม่ เอา หาต่อไปค่ะ ตรงนี้วิวก็งามเหมือนกัน วิวลงเขา ตอนขาขึ้นนี่ อู้ บ่อยากพากรถขึ้นเขา <laughs> พามาเที่ยวนะคะ วันนี้ค่ะ เพื่อนจ๋า ก็ยังไม่ถึงค่ะ
กำลังคดเคี้ยวเลี้ยวงอ
พาชมบรรยากาศข้างทางเด้อ
ดูถังน้ำมันพ่อล้มหรือเปล่านะ
เอ้า ก็เติบหนึ่งเนาะล่ะเนาะ เอ้า
ชอบใจ
ไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้คันนี้ดูคันนี้ด้วย ไอ้กติกา
บรรยากาศนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะ
ไม่รู้ภาษาอะไร
แต่ว่าหั้นบ่ตกดอก ไพลินก็จอดมา2มื้อแล้ว เสียงพออ้อยอ้อยนั่นแหละพัก2 มื้อหลังจากตัดอ้อย <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยเอาอีแท้
เที่ยวชาร์จแบตบ้างคนเราเนาะ ต้นอะไรสวยจังเลย
แต่ว่าก็สู้คือว่าล่ะเนาะ มันเป็นอาชีพของเราน่ะค่ะ
ดอกไม้ดูตรงดอกไม้
เหนื่อยก็พัก มาพักแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็
สวยเชียว
ชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วเราก็กลับไปสู้งานใหม่เนาะ
อะไรเหรอน้องลิศหนา
มันก็ จักสิว่าแนวใด เราได้เลือกทางเดินนี้แล้วเนาะ
บ้านห้วยกระทิง ว้าเดี๋ยวแพนกล้องมาทางนี้
เออ เราก็ต้องไปต่อ
ถึงแล้ว
อู้ ตรงนี้สวยแต่ว่ามันถ่ายบ่ได้
เราเข้าไปในนี้อ่ะ
นี่ถึงแล้วละยัง ถึงแล้วยัง
เข้าไปในนี้แล้
เราสิเลี้ยวเขาแล้ว
ว
เออ ใชๆๆ
แพ่
ที่หินสวยๆตรงนี้อะ
พ่อบ้าน
เข้าไปเล
ระเริงชน
ยเราเลือกแพบ้าน
เอาสีมาทาหิน
ฮะ
แต่พูดในนี้
อ๋อจะกินขนมเหรอลูก ได้ครับ ได้ครับ โอ้ย เทิงพากย์เนาะ ก็อย่าว่าเด้อ
ไปสุ
เทิงพากย์เทิงอันนี้ให้ลูกพร้อม <laughs> เดี๋ยวๆๆๆ
ยังมองเห็นแล้วมะขามปลูกต้นมะขามตัวนี้
แกะขนมให้ลูกด้วยเอา
ต้นมะขามหวาน
พากย์ก็พากย์ด้วย แล้วเขารู้นะว่ามีขนมในนี้นะ ต่างพาลูกมาเที่ยวนำค่ะ บ่ค่อยได้พาไปไสนอกจากไปไร่ไปสวน ก็เลยพามาเที่ยว มื้อนี้ก็คนบ่หลายปานใดค่ะ ดีเดะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เราไม่มีหรอกนะน้ำทะเล
ก็เต็มคือเก่าแหม
อะไรที่จอด
<laughs> หลังจากที่เรากินกันมาก็คนมานั่งรอขึ้นแพอีก
อ๋อทะเบียนนี้อ่ะ
โอ้ ขายดีจริงๆเลย กิจการเขาเจริญรุ่งเรืองมาก
นี่ไงข้างๆนี่จอดได้ไหม
อันนี้จอดไม่ได้ ไปตรงหน้า พ่อไปตรงหน้า <laughs> นี่ถึงแล้วค่ะ เราเลือกแพตรงนี้ค่ะ
เออ เดี๋ยวเราหยุดกล้องไว้
สวยจังเลย นี่ได้แพที่14เออ เลขสิออกตัวนี้บ่เหรอ <laughs> โอ้ย
มาพักผ่อนบ้าง
ลมเย็นส่วยๆ บรรยากาศดีดี
ผ่อนคลายชาร์จแบ
แม่น้ำภูเขาแล้วก็แพ
ต เนาะ
ถ้าใครจะไปตรงกลางโน้นน่ะ ไพลินไม่ไปแหม ไพลินแบบว่า กลัววิ่งนะ ย้านวิ่ง <laughs> โคลงเคงโคลงเคงแล้วกินข้าวพร้อมบ่ไหวแหม <laughs> เอาริม
มานวดตักประจำบ้าน
นี่ล่ะบอก พ่อบ้าน เอาริมๆนี่ล่ะ สองพ่อลูกก็เอ้า นวดกัน จั่งซี้ล่ะคุมื้อ
<laughs> อะไรน้องฤทธิ์ทำอะไร
เออ นวดกัน <laughs>
น้องฤทธิ์นวดไหม
อันนี้ตัวป่วนประจำบ้าน
ฤทธิ์นวดไหมครับ
ป่วนคนนั้นป่วนคนนี้ <laughs> น้องฤทธิ์เอง แล้วก็นอนไปตามสไตล์แล้วเราก็เอาลูก มากับข้าวมาแล้วค่ะ
มาแล้วอาหารมาแล้ว
โอ้โห เราสั่งเยอะเกินไปไหมเนี่ย ตอนสั่งก็โลภมาก บัดนี้กินบ่เบิดไปๆ
แช่น้ำ
มาๆ <laughs> มันเป็นจั่งซั้น <laughs> เอ้า
เดี๋ยวไปมั่ง ไปขาแช่น้ำมั่ง
นั่งแช่น้ำกัน อยากลงน้ำแต่ไม่เอาชุดมาแม่ไม่บอกรักเลย
เอาขาแช่น้ำ
เพิ่นว่า เอา ผิดพลาดบ่เป็นหยังเทื่อหน้าค่อยเล่นเนาะลูกหลา
ปลูกมาด้วยแหละอากาศดีด้วย
เอาตีนแช่ลงไปก่อน ย้านเปียกแล้วก็บ่มีผ้าใส่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ บรรยากาศข้างหน้านะคะ สวยไหม บรรยากาศชิลๆ เอารูปภาพมาฝากด้วยค่ะ ขอบคุณในการรับชมไพลินนะคะ